SanMinifarm สวัสดีครับนะมาลุยป่าครับ แม่นะไม่ได้มาอีกหรอกเป็นยังไงครับหกตึงเลยครับ ไม่ได้มาตะพูนะรอบหยางามเหมือนครับนะ มาสองมือครับแล้วก็ หายไปเลยครับนะ หญ้ายังดีๆอยู่ครับเนี่ย เพียบครับ เพียบหญ้าท่านได้มีไฟมาครับเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลย ก็อยู่ให้บอกเขาบอกอากาศร้อนครับมื้อนี้นะ อากาศร้อน ครับมากินน้ำโอ้น้ำห่วยครับบกนี่ครับ น้ำลด กินไปกินไป น้ำลดครับอืม น้ำกุดลงครับน้ำมูลนะระบายครับนะ ระบายน้ำมูลออก เฮ็ดให้น้ำ ลดลงไปนี่ครับตรงนี้ต้องมาเที่ยวก่อนนั้นมีน้ำนะครับ แห้ง พูนครับลึกลงไปพูนนะครับ ระบายเขื่อนออกนะครับ ถ้าโชคดีเพิ่งก็อยู่นะครับตอนนี้ก็บ่ายสามครับนะ ถ้าโชคดีจังหวะดีเพิ่นน่าจะอยู่ครับนะ น้ำพุ่นครับ ลึกลงไปพุ่นแล้วครับนะ จากปกติลงกินนี่ครับนะ ลดไปพุ่นครับนะโน่นหวายยัง นะครับโน่นปลาหวายเขาเข็นเลยครับเนาะ ถ้าบ่อยู่นี่ก็จบแล้วครับมื้อนี้ น้ำมากินแล้วบัดนี้ก็ บ่ายสามแล้วครับถ้าบ่อยู่คือไล่กลับนะครับนะ ไล่กลับบ้านเท่านั้นครับนะสำหรับมื้อนี้ มาคอกเดียวครับมื้อนี้ ยางอ้อมป่าอยู่ครับแล้วก็สุดท้ายมาลงอยู่นี่ครับช่วงบ่ายสามนะครับนะ เอาลองไปเบิ่งจักหน่อยกัน ครับ ให้มาหว่านแห ครับเป็นมาหว่านแห งมหอยหรือหว่านแหบ่จัก ครับนะ หว่านป่าเนี่ยครับงมป่า เฮ้ย นี่ครับ แต่ลมเย็นๆเนี่ยน่าจะอยู่ได้นะครับนะ มีลมพัดผ่านมันอาจจะอยู่ได้บ่มีแมงครับแล้วก็ หญ้าพอได้กินครับถ้ามีไผมากินนะครับนะ อาจจะอยู่ได้อยู่ โอ้โบกมาฮอดพุ่นครับยามคืนนี่เพิ่นอาจจะมาหากินกันอยู่นี่เซี่ยวๆนะครับนะ กินได้ยากไปซะแล้ว หกครับเนี่ยแต่ว่าอยู่นี่มีลมนะครับนะ ลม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  ลมลมลม เย็นสบายนะน่าจะคลายร้อนได้ครับ <laughs> มากินน้ำนี่ขี้ขลาดแต่น้อเนาะ น้ำตาลเนาะ ข้ามฟากไปแต่ก่อนได้ไปเลี้ยงนะครับแต่ทุกมื้อนี้บ่ได้ไปแล้วครับเขาหลายเนาะ เขาหลายเลยบ่ไปนะครับฟากนู่นนะครับนะนู่นอยู่ผาเนาะนู่นอยู่ผานู่น น้องไข่นุ่นนะครับถ้าคุณบ่ไปนะครับนะ นี่นนอยู่ผาซื่อนี้ครับนี่ บ่ได้ไปแล้ว เลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็คือปอมลุนะครับตรงตรงไฮ SanMinifarm นะครับ ตรงต้นอยู่ข้างสูงครับถึงต้นไม้ทั้งสูงต้นนั้นครับ เป็นเขตแดนนะครับนะ เย็นครับพออยู่แล้วมั้งครับนะอากาศเย็น ทางนี้ก็มีหญ้าอยู่ ถ้าบ่อยู่ซ้ำนี่ก็ หมดคำสิเว้าแล้วครับนะ มาถอยออกมาครับต่อ ถอยออกมาก่อน ถอยออกมาให้ นี่ครับกำแพง กำแพงเพิ่น เอ่อ บ่ค่อย บ่ค่อยลึงครับย้าน ไกลบ่ได้ มีน้ำเนี่ยแต่ว่าอากาศบ่มีแมงแล้วก็เย็นก็น่าจะ พออยู่พอเซานะครับมื้อนี้ แต่บ่แล้วก็จวนเจียนแล้วครับเวลาก็ บ่ายสามแล้วเนาะจวนเจียนแล้ว ก็บ่โดนครับเนาะ ถ้าอยู่ได้จักชั่วโมงหนึ่งนี่มันพอดีเลยครับนะสี่โมงแลงนะครับเนาะจังอวย มันอยู่บ่ได้ก็ค่อยๆรอกลับไปแล้วกันเพราะว่า ค่ำแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่ามาไกลเติบมาสุดบ่เลี้ยงครับนะแต่เป็นนับเขตตรงนี้เป็นป้อมลูนี่คือสุดแล้ว สุดตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าตรงนั้นไปบ่ได้ครับ ป่าน้ำลายนี่ครับเกือบสุดก็แหลมๆอ่ะสุดมองไปนี่ สุดต้นไม้นะแม่ครับคือสุด สุดตรงนี้นะครับนะเป็นข้อต่อข้อ ก็จะมีอยู่แค่นี้ ยังปิวๆนะ บ่กินหญ้าแม่แดง มึกตรงแม่แดงอยู่บ่นี่ออกมานี่หญ้าอย่างหลายนะครับนะ พัดออกมาครับ เป็นยังไง บ่กินหญ้า โอ้พ่อชายครับพ่อชายบ่มาเลี้ยงครับ หวานบ่หวานบ่ บ่ปากแค่เนาะ คนมองไม่ไหม ให้แม่ติ๊กมาเลี้ยงครับมาไล่มองครับเดี๋ยวของใหม่พอนะไปซื้อมองมาใหม่ พาอยู่ไกลนะครับโอ้แดดร้อนได้จักโดนบ่เนี่ยสิบ่ตัดก่อนซะบ่ล่ะ อ่ะมื้อนี้น่าจะแล้วครับนะ น่าจะพอได้อยู่ ทักทายกันส่ำนี้ซะก่อนครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแดดครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ